ตามเซียนส่องพระ
สวัสดีครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามพิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วารุณีอุไรรุตยี่หวาค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Best Channel ค่ะ
ครับท่านได้พบกับเซียนจริงพระแท้กับอาจารย์สมานคลองสามนะครับรู้ลึกรู้จริงนะครับไปกับเซียนจริงพระแท้ครับ
ค่ะ แล้วก็ได้สามารถเช่าจองวัตถุมงคลนะคะ ผ่านทางรายการ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการร่วมสนุกโดยการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ ลุ้นรับของรางวัล
ใช่ครับ ครับผม
ก็ของรางวัลเนี่ยเราเพิ่งจับรางวัลกันไปเมื่อวานนี้นะคะ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวอีกสัก สามสี่วัน
ครับ
เราจะนำเบอร์นะคะ ที่จับรางวัลกันไปเนี่ย
ขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน
ใช่ให้ตรวจสอบกันว่าเอ๊ะใครได้รางวัลอะไรกันไปบ้าง เพราะว่า
ใช่ครับ
บางท่านก็ฟังทัน บางท่านก็ฟังไม่ทัน
ใช่ครับ
นะคะ อย่างวันนี้พี่ธนสารก็โทรมาบอกว่าโอ้ได้ตั้ง สามสี่ รางวัลเนี่ย
โอ้โห
นะแต่ว่าเห็นแกบอกว่าอยากได้เหรียญบาทน้ำมนต์
โชคดีนะครับพี่ธนสาร
มีใครอยากจะเปลี่ยนไหม <laughs>
อืม อื มนะครับ
อันนี้เดี๋ยวพี่ธนสารลองส่ง เอส เอ็ม เอส กันพูดคุยกันในใน
ครับผม
เอส เอ็ม เอส กันดูนะคะ ก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ สี่หกสี่สองสองศูนย์สาม ค่ะนะคะ
ครับผม
แล้วก็พูดถึงของรางวัลเดือนหน้านะคะ
เดือนหน้านี่เดี๋ยวจะขอสัก สามสี่ วัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะสรรหา
นะฮะเดี๋ยวจะจัดเซตเต็มๆให้คุณผู้ชมแต่เดี๋ยววันนี้เอาเรียกน้ำย่อยก่อนฮะเป็น
ค่ะ
หลวงปู่เก่งธนวโรนะฮะเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีตอนนี้กระแสมาแรง
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะหากันเยอะมากนะฮะ
ค่ะ ก็คือเป็นรูปเหมือนเป็น
นะครับ
เอ่อ เป็นเขาเรียกเป็นพระบูชาองค์ยืนนะคะของหลวงปู่เก่งธนวโร
ครับ ครับ ครับ
นะคะ ก็อันนี้อยู่จำได้ว่าปลุกเสกเนี่ยวันเสาร์ห้าด้วย
ใช่ครับ
นะคะ ก็มีโค้ดและหมายเลขกำกับนะคะ อันนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะคะ
ครับ
สวยงามมากพร้อมไม้เท้า
ไม้เท้านี่ถอดได้นะครับ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะใครได้รับไปแล้วต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเหล็กน้ำพีเนี่ยค่อนข้างเปราะนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเอ่ออาจจะมีการแตกหักได้ง่าย
นะครับผม ครับผมแต่สวยงามมากนะครับ
นะคะก็คือว่า ใช่ค่ะ ก็คือต้องระวังในการรักษานิดนึงนะคะก็คืออันนี้เนี่ยจะมอบให้เป็นของรางวัลสำหรับเดือนต่อไป
ครับผม เดือนต่อไปใช่ครับ
นะคะ หนึ่งรางวัล
ครับแล้วรางวัลต่อไปครับก็จะเป็นอ่า
ค่ะ
อันนี้รู้สึกจะเป็นเหรียญหล่อมหาโชค
เหรียญหล่อมหาโชคมหาเศรษฐี
ใช่ครับ
ของหลวงปู่คำบุคุตาจิตโตค่ะ
ครับผมนะฮะเพราะว่าอ่าตอน ตอนจองเนี่ยจะมีนวะหนึ่งช่อนะครับอันนี้เป็นเนื้อ
ค่ะ เนื้อชนวน
สัตตะเนื้อชนวนนะครับแล้วนี้เป็นเนื้อนวะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวเห็นด้านหน้าเลยนะฮะ
เอ่อ ถ้าอยู่จำไม่ผิดจัดสร้าง สามสิบสอง ช่อ
สามสิบสองช่อนะครับก็นวะหนึ่งรางวัลนะฮะชนวนหนึ่งรางวัล
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นวะนี่รู้สึกตอนจองจะ เจ็ดพันห้าร้อย หรือไงผมจำไม่ได้
ค่ะ แต่ราคาหลายพันแหละ
นะครับ อันนี้ผมเก็บไว้เองนะฮะเก็บไว้นานแล้วนะฮะก็จะมาให้คุณผู้ชม
ค่ะ
อย่างละหนึ่งช่อของรางวัลนะฮะ
เป็นของรางวัล อ่าอย่างละหนึ่งช่อสำหรับ
เพราะเลยหาไม่มีแล้วมีโค้ดมีหมายเลข
ใช่ค่ะสำหรับเหรียญของหลวงปู่คำบุเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเหรียญหล่อ
ใช่ครับ
นะคะสวยงามมากแล้วได้รับทั้งช่อเลย
ครับผมนะฮะ
นะคะช่อหนึ่งมีอยู่เก้าองค์
ครับผมแล้วก็จะเป็นอ่าสมเด็จของหลวงพ่อคูณอันนี้หลวงพ่อคูณท่านมอบไว้ห้ารางวัล
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะอันนี้เนี่ยแฟนรายการโอ้โหฮือฮามากนะคะสำหรับหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะคะอย่างที่บอกไปว่าเป็นสมเด็จเก้าชั้นใช่ไหมคะพี่กบ
ครับ ครับผมอันนี้หมดแล้วนะฮะหมดแล้วฮะที่วัดหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
นะคะ ค่ะ ก็เป็นเอ่อเป็นพระกรุสมัยปีปียังไม่ไม่เก่ามากนะคุณผู้ชม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ใช่ครับ
นะคะก็คือว่าหลวงพ่อท่านได้ฝังไว้
ครับ
ที่บริเวณวัดนะคะก็ได้มีการอย่างที่บอกไปว่าเอ่อเป็นสมเด็จที่มีประสบการณ์
ใช่ครับ
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณวัดเนี่ยค่อนข้างเอ่อเช่าหากันราคาแพงนะคะหลวงพ่อก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีฝังไหอยู่
ครับ ครับผม
ก็เลยเปิดกรุขึ้นมา
ใช่ครับ อันนี้เป็นอ่าห้ารางวัลนะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ มอบให้คุณผู้ชมห้ารางวัล
อ่าเหรียญพังพการพอดีเมื่อกี้ให้พี่ทีมงานไปแล้วลืม
อ๋อ เดี๋ยวค่อยขอยืมพี่แต่มา
นะฮะ ห้ารางวัลอีกห้ารางวัลนะครับ
<laughs> นะคะก็คือว่าเป็นเหรียญพังประการที่เขาแจกวันงานอ่ารับปากคุณผู้ชมไว้ห้ารางวัลใช่ไหมคะโอ้โหของรางวัลเดือนนี้นี่เป็นแค่เริ่มต้นนะคะ
ใช่ครับ ครับผม นะครับมานะพี่ทีมงานเอามาให้เลยนะครับนะ
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไป เดี๋ยว เดี๋ยวนั่งคุยด้วยกันก็ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมีอีกเพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็คือว่าเป็นแค่เริ่มต้นว่ามีรางวัลอะไรบ้างสำหรับเดือนเดือนหน้า
<laughs> นี่นะฮะ ครับ ฮะอันนี้เป็นเหรียญมีปีกนะฮะฮะมีปีกก็จะมีขีดเนื้อเกินนี่จะรอบขึ้นมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีโค้ดมีหมายเลขนะฮะ
อืมเหรียญสวยงามนะคะ
สวยสวยสวยเหรียญนี่สวยมากนะฮะ
ค่ะ
นะครับผมเพราะว่าอ่าตอนแจกเนี่ยเนื้อเนี้ยแจกแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญแล้วมีแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมก็อุบอิบมาห้าเหรียญ
แล้วก็หมด ค่ะหมดในวันงานเลย
หมดหมดวันงานเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าใครที่เห็นภาพในที่เอ่อเราเปิดวิทยาให้ชมหรือว่าคนที่ไปร่วมงานก็จะทราบกันดีว่าโอ้โหเข้าแถวรอแจกกันเนี่ยนานมาก
นะครับ ครับ ฮะ วันเดียวเขาตั้งโต๊ะรับซื้อเหรียญละแปดร้อย
ๆอืมค่ะในวันงานค่ะ
นะฮะที่วันงานนี่นะทางทีมทางของจังหวัดกระบี่เขาตั้งรับซื้อกันเลย
ค่ะ
ขอซื้อห้าร้อยไม่มีคนขาย
ค่ะเพราะว่ามีหลายๆท่านยังไม่ได้รับ
ฮะ นะครับนะฮะแล้วก็ห้าแปดร้อยแปดร้อยก็ขายก็ไม่กี่เหรียญ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นพิธีดีนะฮะพิธีดีมาก
ใช่ค่ะ
อันนี้ห้ารางวัล
ใช่ค่ะมอบให้
และยังมีอีกนะครับเดี๋ยวสักสามสี่วันเดี๋ยวเราจะนำเสนอว่ามีอะไรมั่ง
ค่ะ ใช่จะนำภาพแล้วก็จะสรรหามาเพิ่มเติมให้เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าแฟนรายการเนี่ยส่ง
ใช่ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาเยอะมากนะคะ สี่หกสี่สองสองศูนย์สามเพราะฉะนั้นก็อยากจะสรรหาของรางวัลให้เนี่ยได้รับกันทั่วถึงจริงๆ
ครับผม ครับผม
ค่ะนะคะสำหรับท่านที่พลาดในการจับรางวัลเมื่อวานไปนะคะก็รอลุ้นเดือนนี้หรือว่าไม่ต้องเสียใจเพราะว่ารางวัลทั้งหมดนะคะเบอร์ที่คุณผู้ชมส่งมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นปี
ครับผม ครับ
เราจะรวมทั้งหมดนะคะแล้วก็จับรางวัลเพิ่มเติมให้ตอนปลายปี
ครับก็จะมีเกินเกินเป็นพระเลี่ยมทองคำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีมีแน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม เอาลองกันเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเริ่มส่งมั่งแล้วนะ
นะฮะ ครับผม
จ้ะ
ฮะทีนี้เรามาพูดถึงงานงานบุญอีกงานนึงนะฮะของอาจารย์โชติ
ค่ะ
นะครับเพราะท่านกำลังสร้างโบสถ์นะฮะแล้วก็กำลังจะเป็นวัดในเร็วๆนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับทางรายการตามเซียนส่องพระก็ขอเป็นสื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมให้กับคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
ได้อ่า ร่วมโมทนาบุญกันนะฮะก็มีมากเราทำมากมีน้อยเราทำน้อยไม่มีไม่เป็นไรร่วมด้วยแรงช่วยด้วยใจนะครับเพราะว่าการทำบุญเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องทำบุญทุกวัดทำบุญทุกครั้งไปนะครับปัจจัยเราไม่พอแล้วก็โมทนาบุญนะฮะมีร้อยทำบุญไม่ไหวแล้วครับร้อยหนึ่งเราก็ต้องเก็บเอาไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่มีร้อยทำห้าบาทเก็บเอาไว้ครับนะฮะเพราะว่าเงินเราก็ต้องไว้ต่อเพราะว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้เราต้องตนีอดออม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าบางท่านที่
นะฮะ
เอ่อ เขาเรียกว่าไม่มีกำลังทรัพย์
ใช่ครับ
อย่างบางทีถ้าอยู่ใกล้วัดไหนอย่างเงี้ยเขากำลังมีการก่อสร้างหรือว่าแต่งสร้างโบสถ์อย่างเงี้ยอาจจะเข้าไปช่วย
ครับ ฮะ ใช่ครับ
เราช่วยด้วยแรงก็ได้นะคะ บางท่านที่ปัจจัยไม่พอนะคะ
ครับ
ช่วยด้วยแรงช่วยด้วยใจแล้วก็โมทนาบุญกับท่านที่ทำร่วมทำบุญกันไปนะคะอันนี้ก็ถือว่าได้บุญแล้ว
ใช่ครับ ครับ หาบุญนี้ก็จะหนุนส่งเราไปเรื่อยนะการโมทนาบุญเนี่ยได้บุญนะครับนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะ
ก็เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมารับชมภาพของอ่าอันนี้มีวีดีอาร์ไหม
มีค่ะที่เราสัมภาษณ์ที่พี่กบสัมภาษณ์พระอาจารย์โชติก็คือว่าท่านจะอธิบายเกี่ยวกับที่วัดนะคะว่าได้มีการจัดดำริจะสร้างโบสถ์
อ๋อครับ ครับผม ครับผม
ค่ะ
ครับมารับชมรับฟังครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามครับวันนี้พระครูวินัยทรนะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดศรีสะเกษนะครับนะฮะหรือว่าพระอาจารย์โชติฮะมาเยี่ยมสตูลฮะกราบนมัสการครับพระเดชพระคุณครับ
เจริญพรจ้ะ
ครับครับตอนนี้พระอาจารย์คือศาลาก็เสร็จแล้ว
ศาลาเสร็จแล้ว
ศาลาที่เราที่ผมได้เคยไปถ่ายทำก็
จ้ะ ใช่ศาลาที่คุณยมกบไปถ่ายทำตอนนี้ก็สำเร็จลุล่วง
สำเร็จรุ่เรื่อง ครับ ครับผม
สำเร็จลุล่วงแล้วก็ได้ซื้อที่ดินเพิ่มอีก
อืมครับผมอาจารย์ครับผม
สองไร่ แล้วก็ได้ลงเสาอุโบสถ
ครับ
เสาเอกเสาโทไว้เรียบร้อย
คือตอนนี้ก็เป็นวัดแล้วจะเป็น
ตอนนี้เป็นสำนักสงฆ์แล้วก็จะเป็นวัดอีกในสองเดือน
ครับ สองเดือนนะฮะครับผมโหก็ขอโมทนาบุญครับ
จ้ะ สองเดือนละ ในระยะเวลาสี่ปี
ครับ
จากรายการตามเซียนส่องพระไปออกรายการให้สองครั้ง
อืม ครับผม
ตั้งแต่เริ่ม
ครับอาจารย์
ตั้งแต่คุณยมกบไปเริ่มตั้งแต่
ครับ
ที่เราถมดินกันใหม่ๆเลย
ครับอาจารย์ครับ
จนวันนี้เนี่ยศาลาศรีประพัฒน์รัตนโชติ
ครับ
อังสุวิทยาคุณคือคุณชยุทธอังสุวิทยาเป็นประธานใหญ่หมดไปสามล้าน
สามล้านฮะ
แล้วก็จากแฟนรายการของตามเซียนส่องพระเนี่ย
ครับ
ร่วมอนุโมทนาบุญมาแสนกว่า
อื
ถือว่า
มครับ
ถือว่าตามเซียนส่องพระนี้
ครับ
มีส่วนร่วมในการสร้างอย่างอย่างมหาศาล
ก็ คือผมเป็นสะพานบุญให้ครับก็คือทางรายการตามเซียนส่องพระเนี่ยขอเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อให้กับแฟนรายการทุกท่านนะฮะก็เชื่อมบุญกันไปนะฮะทีนี้พระอาจารย์มีงานบุญเขาเรียกงานบุญใหญ่เลยนะฮะ
อันนี้งานบุญใหญ่จ้ะ
ครับผมนะฮะ
คือจะสร้างอุโบสถ
ครับผม
แบบสไตล์โบราณ
ครับผม
จะเป็นเขาล้วนๆซึ่งกำหนดกำหนดจะสร้างให้เสร็จภายในปีนี้
ครับ ภายในปีนี้นะฮะเป็นอุโบสถนะฮะตอนนี้เห็นว่าจะ
จ้ะ
พุทธาภิเษกเหรียญด้วยนะฮะ
ใช่จ้ะ อันนี้เป็นเหรียญสิบสองราศี
สิบสองราศีนะ
ของหลวงปู่เขียนซึ่งพระอาจารย์ว่าถ้าจะสร้างอุโบสถให้เสร็จในวันในในปีนี้เนี่ยต้องตั้งใจไปกราบขอท่าน
อืม
ซึ่งซึ่งคุณสุวัฒน์เนี่ยเคยพาไปกราบหลวงปู่เขียนครั้งนั้น
ครับผม ครับ
โดยคุณกบเนี่ยพาไปเสก
ครับ
ขุนแผนใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
เที่ยวแรกเลยทีนี้พระอาจารย์ก็เลยตามรอยตามรอยของคุณกบไปว่า ขอบารมีหลวงปู่
ครับพระอาจารย์ฮะ
หลวงปู่ก็อนุญาตว่า
ครับ
งั้นหลวงปู่เป็นประธานอุปถัมภ์สร้าง
อืมอันนี้รุ่นกำเนิดเศรษฐีเลย
ใช่จ้ะสิบสองราศีปุญญกาโม
ครับ อืมก็จะมี
รุ่นกำเนิดมหาเศรษฐีจ้ะ
อ๋อกำเนิดมหาเศรษฐีนะครับจะ
จ้ะมีหม่อมราชวงศ์วรประภาจักรพันธ์
ครับผม
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่วันเกิดหลวงปู่
ครับผม
มาเป็นประธานปลุกเสกมาเป็นประธานพุทธาภิเษก
อืมครับเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ดูภาพในจอได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมีภาพโชว์อยู่นะครับ
เป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพสร้างเหรียญ
ครับผม
แล้วก็จะปลุกเสก วาระที่สองในวันที่ยี่สิบห้า
ครับผมคือ
มิถุนายน
พุทธาภิเษกนำฤกษ์ไปแล้ววันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนะฮะ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะเป็นวันเกิดของหลวงปู่
แล้วก็วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนี้ นะครับ
พุทธาภิเษกที่อุโบสถเก่าแก่สองร้อยปีของวัดยางขี้นก
อื
ซึ่งซึ่งเป็นเป็นวัดของตำบล
ม ครับผม
ตำบลที่หลวงปู่เขียนอยู่
อืมครับผม ทีนี้ก็วัตถุมงคลเนี่ยจะมีออกให้เช่าบูชา นะครับมีเนื้ออะไรบ้างครับเปิดจอง
เปิดจองเลยมีเนื้อทั้งหมดเนี่ยจะมีเนื้อ เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะ
ครับ ครับผม
แล้วก็อัปปะก้าทองฝาบาทแล้วก็
อืม
ชนวน
ครับผม
จ้ะ
อย่างอย่างอ่าอันนี้อันนี้เขาเรียกทองแดงป่ะครับ
อันนี้ทองแดงถูกต้องจ้ะ
ทองแดงนะฮะ
อันนี้เป็นทองแดง
โอเหรียญใหญ่สวยนะฮะ นะครับรูปแบบสวยนะครับคุณผู้ชม
จ้ะก็จะมีหน้ากากทองคำมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำแล้วก็เนื้อนวะหน้ากากทองคำ
อืม ครับผมนะฮะทองแดงนี่บูชาเท่าไหร่ครับพระอาจารย์
ทองแดงนี่บูชาร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสองร้อยนะครับทอนหนึ่งบาทนะครับ นะฮะเหรียญรูปแบบสวยนะฮะมีสิบสองนักษัตริย์ล้อมรอบนะครับนั่งอยู่บนพญานาค
เป็นปีมะโรง
ปีมะโรง
คือปีเกิดของหลวงปู่
อ๋อนะครับ
ก็เลยทำเป็นนักษัตรใหญ่อยู่ข้างล่างเพื่อให้เป็นื
อ ม
เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ของปีเกิดหลวงปู่
ครับคือมังกรนี่คือใหญ่ที่สุดแล้วฮะอ่ามะโรงหรือมังกรหรือว่าพญานาคนี่ฮะ หนึ่งในสิบสองนักษัตริย์นี่คือใหญ่ที่สุดแล้วคือมังกรนะฮะ รูปแบบสวยนะครับ นะทีนี้อาจารย์บอกบุญได้เลยครับทางรายการนะฮะ
ก็ แฟนรายการตามเซียนส่องพระหรือว่าสาธุชนผู้ดูรายการอยู่
ครับผม
พระอาจารย์โชติวันนี้ เป็นระยะสามครั้งนี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ครับผม
ระยะเวลาสี่ปีซึ่งทำการสร้างจากทุ่งนา
ครับผม
โดยโดยคุณกบเนี่ย พาตามเซียนส่องพระเนี่ยไป ไปเอามาออกอากาศจนได้
ครับ
ที่ดินมาแล้วก็มาถมที่แล้วก็มาสร้างศาลา
ครับผม ครับ ครับผม
สองครั้งประสบผลสำเร็จจาก
ครับ
สาธุชนร่วมบุญกันมา
ครับ
จนเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็พระอาจารย์ขอเป็นสำนักสงฆ์เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเป็นวัดอีกในระยะอันใกล้
ครับ
ทีนี้พระอาจารย์ตั้งใจอยากจะสร้างอุโบสถหลังนี้ให้เสร็จภายในปีนี้
ครับผม
เพื่อที่จะขอวิสุงคามสีมาในงานปีหน้าคือวันที่แปด
ครับ
เก้ามีนาคม
ครับผม
ก็เลยฝากรายการตามเซียนส่องพระบอกบุญสร้างอุโบสถร่วมกับหลวงปู่เขียนปุญญกาโมและหม่อมราชวงศ์วรประภาจักรพันธ์
ครับผม ครับผม
แล้วก็รายการตามเซียนส่องพระ
ครับ
ซึ่งเป็นการได้ปัจจัยทั้งหมดที่บูชาวัตถุมงคลนี้
ครับ
จะนำสร้างอุโบสถอีกส่วนหนึ่งจะถวายหลวงปู่ไว้เพื่อพัฒนาสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านพลสิมต่อไป
อืมนะครับ ก็คือออกใน
ในนามของวัด
ของหลวงปู่เขียนบุญญากาโมนะครับ
ใช่จ้ะ
ตอนนี้หลวงปู่เขียนถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่านก็ได้มีจิตเมตตานะครับ มาร่วมสร้างโบสถ์กับ
เป็นประธานอุปถัมภ์
เป็นประธานอุปถัมภ์ให้กับพระอาจารย์โชตินะฮะนะครับเหรียญนี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเช่าและบูชาเก็บนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าเห็นว่ากรรมการชุดใหญ่นี่หมดแล้ว
กรรมการชุดใหญ่ชุดละ หนึ่งหมื่น บาทคุณชยุทธอังสุวิทยา
ครับ
ขอหนึ่งร้อยชุดเราจะทำขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดชุดเพื่อให้รายการตามเซียนส่องพระหนึ่งชุด
อืม อืม ครับผม
ท่านหม่อมราชวงศ์วรประภาจักรพันธ์หนึ่งชุด
ครับผม
ท่านนิรุตเกษริหนึ่งชุดแล้วก็พันเอกวิรยุทธ์รักศิลป์อีกหนึ่งชุด
ครับ อื
แล้วก็คุณจิตอุบลประธานชมรมพระเครื่องภาคอีสาน
ม ครับ อืม
และอีกสามชุดนี่ยังว่าจะปรึกษาคุณกบว่าจะให้ใครที่ยอดสูงกว่าหรือเปล่า
อื
ร่วมทำบุญ
มครับร่วมทำบุญนะอันนี้คือชุดละหมื่นหนึ่งหมื่นบาท
จ้ะ หนึ่งหมื่นบาทจ้ะมีห้าเหรียญ
ครับผม มีห้าเหรียญฮะรายละเอียดมีเหรียญ
จ้ะมีตั้งแต่เหรียญเงิน
ครับ
มีตั้งแต่เหรียญเงินเหรียญนวะอ่าอัลปาก้าทองฝาบาทแล้วก็ทองแดง
อืมนะครับถือว่า
จ้ะเพราะว่าประธานประธานเนี่ยที่ที่ให้ให้สร้างเหรียญละหมื่นไอชุดละหมื่นเนี่ยคือเน้นว่าไม่ต้องทำอะไรให้สวยหรูมากขออย่างเดียวคือจะเอาเงินเนี่ยตั้งใจเอาเงินเนี่ยสร้างอุโบสถ
สร้างอุโบสถอย่างเดียวนะฮะนะ
จ้ะ ไม่ต้องต้นทุนสูง
หนึ่งร้อยแปดชุดคือว่างานนี้คุณผู้ชมได้ร่วมทำบุญกันเต็มๆนะฮะสร้างพระอุโบสถนะฮะเพราะว่าถ้าเรามีปัจจุบันใจร่วมคนละเล็กคนละน้อยนะฮะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะเราร่วมด้วยแรงร่วมด้วยใจนะโมทนาบุญนะครับเพราะการสร้างโบสถ์เนี่ยเป็นบุญใหญ่นะครับได้ทั้งหมดสิบสองกัป
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ไม่ต้องสร้างคนเดียวนะร่วมสร้างเนี่ยได้สิบสองกัปกัปหนึ่งก็เท่ากับภูเขาหนึ่งลูกนะฮะจากก้อนดินนะฮะเล็กๆมาเป็นภูเขาหนึ่งลูกคุณผู้ชมคิดดูว่ากี่ปี
ค่ะ ค่ะ
กี่ร้อยปีไม่กี่ร้อยปีเป็นพันพันปีแล้วมั้งฮะกว่าจะได้ภูเขาลูกหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมนะ
ก็คือเอ่ออย่างที่บอกไปว่าแต่ว่าเดี๋ยวที่เราสัมภาษณ์พระอาจารย์โชติเนี่ยยังไม่หมดเดี๋ยวเบรกหน้าจะได้รับชมกันต่อนะคะทีนี้พูดถึงเหรียญนะคะก็จะเป็นเหรียญสิบสองราศีนะคะรุ่นกำเนิดมหาเศรษฐี
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ก็ตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าพิธีพุทธาภิเษกผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะคะทีนี้ก็เอ่ออย่างที่บอกไปรายการเราเปิดจองช้านิดนึงอันนี้ก็คือเรียกได้ว่ามาบอกบุญกันสำหรับแฟนรายการท่านไหนที่สนใจอยากจะได้วัตถุมงคลไว้นะคะอย่างเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนี่ยบูชาอยู่ที่เหรียญละ หกพัน บาท
ครับ
นะคะนวาหน้ากากทองคำเหรียญละ สี่พัน บาทนะคะแล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นเนื้อเงินลงยาซึ่งน่าจะอยู่ในชุดพิเศษนะคะของของพระอาจารย์ยี่หว่าไม่ไม่มีราคาแจ้งนะคะแล้วก็จะมีเป็นเนื้อเงินเนี่ย
ครับ
สองพัน บาทนะคะส่วนนวะโลหะเนี่ยเหรียญละหกร้อยค่ะแล้วก็จะมีเป็นเนื้อทองฝาบาทอันนี้เหรียญละสามร้อยบาทนะคะทองฝาบาทค่อนข้างสวยนะคะเสียสีสีสวยงาม
สวยครับสวยแต่พอดีไม่ได้ตัวอย่างมา
นะคะเหรียญละ ใช่ค่ะเหรียญละสามร้อยบาทนะคะแล้วก็จะมีเป็นเนื้อชนวนเนี่ยเหรียญละสองร้อย
ครับ
นะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจก็สามารถเช่าบูชาได้นะคะแล้วก็ที่มีพิเศษเลยก็คือว่าจะเป็นชุดเรียกว่าชุดกรรมการอุปถัมภ์
ครับผม
นะคะชุดเนี่ยจะประกอบไปด้วยกันทั้งหมดสี่เหรียญนะคะจะมีเนื้อนวะลงยาหนึ่งเหรียญ
ครับผม ใช่ครับ
นะคะแล้วก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าหนึ่งเหรียญ
ครับชุดนี้ครับ
นะคะใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นเนื้อทองฝาบาทหนึ่งเหรียญ
ครับผม
พร้อมด้วยเนื้อชนวนอีกหนึ่งเหรียญนะคะได้รับไปทั้งหมดสี่เหรียญเนี่ยมูลค่าชุดนี้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถร่วมทำบุญได้ในราคา
ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ก็คือเหมือนกับร่วมทำบุญหนึ่งกองนะฮะทำ
ใช่ค่ะ
ร่วมสร้างโบสถ์กันนะครับแต่ทีนี้ปัจจุปัจจัยของคุณผู้ชมอะเราก็เกรงใจนะฮะบอกบุญกันอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะก็มีตามกำลังศรัทธานะครับ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกไปก็อย่างถ้าเป็นเนื้อชนวนเนี่ยสองร้อยบาทฝาบาทสามร้อยนะคะหรือว่าถ้าเป็นชุดนี้ก็ชุดละ หนึ่งพัน บาท
ครับผม
ก็คุณผู้ชมที่สนใจวัตถุมงคลนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 นะคะเป็นเหรียญรุ่นกำเนิดมหาเศรษฐีเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่เขียนปุญญากาโมนะคะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นรายได้เนี่ยร่วมสร้างโบสถ์ของที่สำนักสงฆ์ของพระอาจารย์โชติค่ะ
ครับผม ใช่ครับผม ครับผมนะฮะก็ฝากไว้เลยนะครับเดี๋ยวขอพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ